ดีจ้า สวัสดีจ้า ทานข้าวเย็นนะจ๊ะ เมื่อวานเนี่ยหนูไปรับงานนะจ๊ะนะ รับงานนอกแล้วก็ไปทานเมนูเนื้อจ้ะนะ แล้วก็ท้องผูก หนูก็เลยว่าจะขจัดปัญหาด้วยการเนี่ย ทานพาสต้านะจ๊ะ พาสต้าแล้วก็มีไก่ยอนะ เขาเป็นซอสสปาเกตตี้จ้ะ แล้วก็ผัก อันนี้เป็นโหระพาแล้วก็ผักชีนะ แล้วก็ตำส้มนะ ตำส้ม ตำส้มเนี่ยหนูจะไม่เทน้ำปลาร้าใส่ในครกนะ เพราะมันจะเหม็นเหม็นคาวนะ หนูจะตำทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยเอาน้ำปลาร้าเนี่ยมาท็อปปิ้งด้านบนแล้วก็คนๆๆนะจ๊ะ อย่างเงี้ยครกของเราจะไม่เหม็นคาวนะจ๊ะ นะจ๊ะ